เจ้าบ่าวของเอพิวหล่อจังเลยค่ะ หลังแต่งงานคิวงานคุณแน่นแล้วนะคะ ปีนี้คุณต้องไป Paris Fashion Week กับเอพิวนะคะ เอพิวรู้จักเอเจนซี่เยอะเลยค่ะแล้วจะแนะนำคุณให้เขารู้จักนะคะ <laughs> เป็นไรคะทำไมดูไม่ดีใจเลยอะ
เปล่าจ้ะ ดีใจสิ ขอบคุณนะ แต่เดี๋ยว ผมใส่นาฬิกา
คุณธันวาคะ คนตัดสินใจถูกแล้วนะคะ ที่กลับมาหาเอพิวอะ ขอโทษนะคะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา เอพิวรักคุณนะคะ
เดี๋ยวตามไปจ้ะ
คุณธันวาคะ
มีคนฝากของมาให้คุณธันวาค่ะ
ขอบคุณนะ
แฟน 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 แฟน
คุณธันวา มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ พิธีจะเริ่มแล้วนะคะกลับเข้าไปในงานกันเถอะค่ะ
ครับ
ไปไหมคะ
ครับ
พี่ทันคงตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น เพราะความมั่นคงกับอนาคตที่เขามีให้พี่ทัน แต่เหตุผลจริงๆของพี่ทันคืออะไร แซนก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะ10 ปีที่ผ่านมา แซนเหมือนไม่เคยได้รู้จักเขาจริงๆเลยสักครั้ง สิ่งเดียวที่แซนจะทำให้เขาได้เป็นครั้งสุดท้าย คือคืนเวลาให้แก่กัน
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มารักกัน คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับทุกความรักจริงๆ